You have chosen your way. This time, there will be no easy way out.
สวัสดีครับทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเกม Black Myth Wukong นะครับ part ที่ 8 แล้ว part ที่แล้วไปวิ่ง chapter 2 นะครับอันนี้จะกลับมาวิ่งในเรื่องต่อที่ chapter 3 ไปครับ อ้าว โอ้โห เฮ้ย หายไปแล้ว เอ ตำรวจ เฮ้ย แข็งแล้วนาย โอ้โห ตอนนี้มีแต่พวกเนียนนะครับ เนียนเหรอนาย วิว มีใครเนียนอ้าเปล่า นี่มีคนเนียน เฮ้ย ที่กว้าง โอ้โหดาบ ไอ้ โอ้ โห เฮ้ยทำอะไรวะ ว้าว โอ้ เฮ้ยลามาการ์ดลามาการ์ด เฮ้ย มันหนีเหรอ บันได ไปอีกรอบ ไม่นะ ต้องไฟแหละ อ้าวไม่ใช่ มันมีคนเนียน โอ้ยโอ้โห โอ้โห แอบแอบ เอ้า เร็วไป ขอ กินน้ำแป๊บคอแห้งคอแห้ง อ้า มาไหมมาไหม วิว เนียน โอ้โหเต็มเลยครับ ไป เราต้องตบทุกตัวที่ตบได้ วู้ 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 โอ้โหแปลงร่างได้ไหม ไม่ วู้ตายแล้ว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  ติดโคนไม้ อันนี้ทางตันนี่หว่า แต่ไทยเมื่อกี้ไม่มาวะ มา โอ้ เอ้า โดนเป็นลิง วิว กลับมาแล้ว ฉันกลับมาแล้ว โอ้โหขากลับโดนขากลับ ตัวช่วยตัวช่วยอู้ กินน้ำมากินน้ำมา กินน้ำมาก่อน ใจเย็นๆ เอ้า คงมีอะไรยัดให้หมดครับ มันต้องเปิดได้แน่นอนประตูบานนี้ ไม่ได้ อีบ ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
Faith and devotion, quite the notion. Yet how many can claim a mind so pure, still and sure? Look at you. Through the heavy snow you roam. Desiring that thing, no doubt. I read your fortune before you came. Care to hear? Act not and be still, thy gifts are thy ill. If you seek your own end, I shall not stop you. I, the keeper of the New West, welcome the destined one. Now fly!
ไปไหนครับ บังคับไม่ได้ด้วยนะ
See that temple on the lake? Therein lies the thing you seek. The lord of this land is away. Seize it now and leave.
เขาบอกให้เราไปเอาของที่เรามาตามหาได้เลยนะครับ แต่ไม่ เราไม่เชื่อครับ I don't buy it โอ้ เฮ้ย เกือบเอ้า เอ้า เหมือนจะไม่มีอะไรเลยครับ นั่งสมาธิ It's a trap แน่นอนครับ
<laughs> How delightful! It still recalls your scent. When that monkey was alive, he was all about weeping and begging for help. Now, even in death, he led all you younglings right to me. This sack of mine can barely fit you all. <laughs> Kang Jinglong, now that you are ready, go and weigh up this one for your master. See if this monkey merits a place amongst my disciples. <laughs>
ไป ไปวู้ฮู้ จบแล้วคิง แป๊บหนึ่งสิ เอ้ย โอ้ ตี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  อ้ายตีไม่โดน ตียังไงให้โดนวะ โอ้โหทำอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยครับ ไป ลามากาแล้วคิง ไปครับ ลงมา ไอ้ขอแปลงร่างก่อน โอ้ โอ้ โอ้แหลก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  เฮ้ยล็อกอะไร โอ้โห มาสู้ดีๆได้ไหมครับ กดทิปโอ้ยกดเร็ว อะไรเงี้ย มา อย่าทำคอย ลงมาได้ไหมครับ โอ้ยังโดน ใช่กระโดดเร็วไปอีกแล้ว ฟันอะไรวะเนี่ย ใช่
You have chosen your way. This time, there will be no easy way out.
คูคมคูคมคูลิง อ้า
Well, a deity or a Yaoguai?
ไม่มีคนอยู่แถวนี้ อะไรเฉาก๊วยเฉาก๊วย โดดไม่ได้
I know this whiff of monkey stench.
ไม่มีคนได้กินตัวแล้ว
Stay where you are, newcomer. Wanderers in this place meet their demise. Be warned. One does not simply leave the cage that Yellowbrow toiled to And for those who tried, some went mad. Welcome to the Buddha's realm.
ได้แล้วเสียเวลาชีวิตครับ อ้ายตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โห คือคิงตีไม่โดนเลยต้องไปอัปเดตเพิ่ม วิว มีคนเนียน อ้าว อะไรนั่นน่ะ ถังเช่าเหรอ เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมต้องทำให้แบบ บิวอารมณ์วะ เอ้า โอเคเข้าใจแล้ว มันลด Max HP แล้วด้วยครับ เอ้า จบแล้วชีวิต โอ้โห เอ้า อ่ะงงราคานี้มันก็หายไปเฉย What the fuck คุยได้ใช่ไหมไม่ได้ มันจับเวลาเหรอ มันต้องมีอะไรสักอย่างเป็นตัว activate ครับคนนี้ แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร คือจ้า ก็ยังงงอยู่ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอาเป็นว่าผมขอตัดจบคลิปนี้ไว้ที่เท่านี้ก่อนละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ ลาหีบเต็มเลย